แน่นอนครับนี่คือสคริปต์ภาษาไทยความยาวประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย คำสำหรับวิดีโอ review หัวข้อ To the Moon and Back เป็นแนว review เรื่องราวความรักแบบไทยๆที่ซึ้งกินใจเหมาะสำหรับช่อง YouTube สาย Auto Review หรือช่องแนวภาพยนตร์เรื่องรักโรแมนติก ที่ต้องการอารมณ์จริงและรายละเอียดสวยงามครับ ขีดขีดขีด สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับเรื่องราวความรักที่ลึกซึ้งและงดงามที่สุดเรื่องหนึ่งในปีนี้ เรื่อง To the Moon and Back หรือในชื่อภาษาไทยว่า กลับมารักอีกครั้ง เรื่องนี้ไม่ใช่เพียงแค่ซีรีส์หรือภาพยนตร์รักธรรมดา แต่เป็นการเดินทางของหัวใจสองดวง ที่เคยหลงทางจากกันแต่ยังมีแสงของดวงจันทร์นำทางให้กลับมาพบกันอีกครั้ง เรื่องราวนี้เกิดขึ้นในประเทศไทย เมืองเล็กๆที่มีบรรยากาศอบอุ่นรายล้อมด้วยทุ่งนาและลมเย็นจากทะเล ตัวละครหลักคือนัทชายหนุ่มผู้ทำงานหนักเพื่อครอบครัว และมีนาภรรยาผู้เต็มไปด้วยความฝันและความรักที่มั่นคง ทั้งคู่แต่งงานกันตั้งแต่อายุน้อย ผ่านวันเวลาที่ยากลำบากมาด้วยกัน แต่เมื่อชีวิตเริ่มเปลี่ยนความเข้าใจผิดก็เริ่มก่อตัว มีนาฝันอยากจะเปิดร้านกาแฟเล็กๆในเมือง แต่ในขณะที่นัทอยากจะไปทำงานต่างประเทศ เพื่อเก็บเงินสร้างอนาคตความคิดของทั้งสองสวนทางกันทำให้เกิดระยะห่างเล็กๆที่ค่อยๆขยายใหญ่ขึ้นวันหนึ่งนัทตัดสินใจเดินทางไปต่างประเทศ โดยสัญญากับภรรยาว่าจะกลับมาในหนึ่งปี แต่หนึ่งปีนั้นกลับกลายเป็นห้าปีเต็ม ระหว่างนั้นมีนาต้องเผชิญกับความเหงา ความคิดถึงและความเจ็บปวดเธอไม่รู้ว่านัทจะกลับมาหรือไม่ แต่เธอยังคงรอคอยจนกระทั่งคืนหนึ่งใต้แสงจันทร์เต็มดวงเธอเห็นชายคนหนึ่งเดินเข้ามาที่ร้านกาแฟเล็กๆของเธอมันคือเขา นัทคนที่เธอไม่คิดว่าจะได้เห็นอีกครั้ง ช่วงเวลานั้นเป็นช่วงที่ทั้งคนดูและตัวละครต้องกลั้นน้ำตา เพราะแม้จะได้เจอกันอีกครั้งแต่หัวใจของทั้งคู่ก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ความทรงจำเก่าความเสียใจและความฝันที่พังทลายกลับมาทำร้ายพวกเขาอีกครั้ง แต่สิ่งหนึ่งที่ยังอยู่คือ ความรัก To the Moon and Back ถ่ายทอดอารมณ์ได้อย่างงดงามมาก ทั้งมุมกล้องแสงสีและดนตรีประกอบล้วนช่วยส่งอารมณ์ให้คนดูรู้สึกถึงความอบอุ่นปนเศร้า ภาพของแสงจันทร์ในเรื่องนี้เปรียบเสมือน สัญลักษณ์ของคำสัญญาที่ไม่ว่าจะห่างไกลแค่ไหนดวงจันทร์ก็ยังคงอยู่ที่เดิมเหมือนความรักของทั้งคู่ที่ไม่เคยหายไป สิ่งที่โดดเด่นที่สุดของเรื่องนี้คือ การแสดง นักแสดงทั้งสองคนถ่ายทอดอารมณ์ได้ลึกและจริงมาก โดยเฉพาะฉากที่นัทขอโทษมีนาในคืนฝนตก เสียงของฝนผสมกับเสียงสะอื้นของทั้งคู่ ทำให้ฉากนี้กลายเป็นหนึ่งในฉากที่ผู้ชมพูดถึงมากที่สุดในโซเชียลของไทยในปีนี้ อีกสิ่งหนึ่งที่น่าชื่นชมคือการใช้โลเคชันในประเทศไทยที่สวยงามเช่นชายหาดหัวหินทุ่งนาที่อยุธยาและถนนเก่าในเชียงใหม่ ซึ่งผู้กำกับใช้ภาพเหล่านี้เพื่อสะท้อนความทรงจำของตัวละคร และสร้างอารมณ์ที่ทั้งอบอุ่นและเหงาไปพร้อมกัน ถ้าพูดถึง performance ของนักแสดงต้องยอมรับว่าเป็นระดับท็อปของวงการ ทั้งคู่มีเคมีที่เข้ากันอย่างเป็นธรรมชาติ ไม่มีการแสดงเกินจริงทุกคำพูดทุกสายตามีพลังที่สื่อออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบ โดยเฉพาะในช่วงท้ายเรื่องที่นัทพูดว่า มากกว่า ถึงแม้เราจะไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอดไป แต่ฉันจะรักเธอ จนถึงดวงจันทร์และกลับมา ประโยคนี้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความรักที่ไม่สิ้นสุด และเป็นที่มาของชื่อเรื่องนั่นเอง ในแง่ของงานภาพเรื่องนี้ถ่ายทำด้วยคุณภาพระดับภาพยนตร์ฮอลลีวูด มีการใช้แสงธรรมชาติที่สวยและสมจริงมาก มุมกล้องหลายฉากถูกถ่ายในช่วงเย็น เพื่อให้ได้แสงอบอุ่นของพระอาทิตย์ตกที่สื่อถึง ความหวัง และการเริ่มต้นใหม่ ซึ่งเป็นหัวใจหลักของเรื่องนี้ สำหรับคนที่ชอบเรื่องแนวโรแมนติก ดราม่าและความสัมพันธ์แบบเรียวๆเรื่องนี้ถือว่าตอบโจทย์อย่างมาก เพราะไม่ใช่แค่เรื่องของคู่รัก แต่ยังเป็นเรื่องของการให้อภัย และการเรียนรู้ที่จะรักอีกครั้ง ซึ่งเป็นสิ่งที่หลายคนในชีวิตจริงสามารถเชื่อมโยงได้ ในส่วนขององค์การตัดต่อและดนตรีประกอบ ต้องบอกว่าทำได้ยอดเยี่ยมมากเพลงธีมของเรื่อง กลับมารักอีกครั้ง ถูกแต่งโดยศิลปินไทยชื่อดังเสียงเปียโนและไวโอลินช่วยขับอารมณ์เศร้าได้อย่างลึกซึ้ง หลายคนฟังแล้วถึงกับน้ำตาไหล ผู้ชมชาวไทยส่วนใหญ่ให้คะแนนเรื่องนี้สูงมาก โดยเฉลี่ยอยู่ที่วันที่ เก้า มีนาคม สิบ ในหลายเว็บไซต์รีวิวเพราะมันไม่ใช่แค่ความรักในฝัน แต่เป็นความรักที่สะท้อนความจริงของชีวิต ว่าบางครั้งเราต้องผ่านความเจ็บปวด ถึงจะเข้าใจคุณค่าของคำว่า รักแท้ To the Moon and Back ยังส่งสารที่สำคัญถึงคนดูว่า อย่าปล่อยให้เวลาเป็นสิ่งเดียวที่ทำลายความสัมพันธ์ เพราะความรักไม่ต้องการเพียงแค่ความรู้สึกดีๆ แต่ต้องการ การอยู่เคียงข้าง แม้ในวันที่ทุกอย่างยากที่สุด ในตอนจบของเรื่องมีนากลับไปยืนอยู่ที่ชายหาดเดิม ที่ที่เธอเคยส่งนัทไปเมื่อห้าปีก่อน คราวนี้เธอหันไปมองท้องฟ้าและพูดเบาๆว่า ฉันรู้แล้วว่าดวงจันทร์อยู่ใกล้กว่าที่คิด ประโยคนี้คือการปิดฉากอย่างงดงาม สื่อถึงการให้อภัยและการเริ่มต้นใหม่ที่งดงาม สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้ได้รับคำชมอย่างล้นหลามในประเทศไทย คือความเรียบง่ายแต่จริงใจไม่มีฉากหรูหราหรือความเวอร์วังเกินจริง ทุกอย่างอยู่ในกรอบของชีวิตธรรมดาธรรมดาแต่กลับสะเทือนใจผู้ชมได้อย่างมหาศาล เมื่อพูดถึงการแสดงในระดับอารมณ์ทั้งคู่สามารถสื่อสารด้วย สายตามากกว่าคำพูด ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้คนดูรู้สึกถึงความรักที่ลึกซึ้งโดยไม่ต้องมีบทพูดเยอะ ฉากสุดท้ายที่ทั้งสองเดินจับมือกันใต้แสงจันทร์ทำให้คนดูทั่วประเทศพูดถึงว่านี่คือฉากจบที่อบอุ่นที่สุดในปี สองพันยี่สิบห้า ในมุมมองของผู้ชมไทย To the Moon and Back ไม่ได้เป็นเพียงภาพยนตร์แต่เป็นบทเรียนชีวิต ที่บอกเราว่าความรักไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ แค่มีความเข้าใจและกล้าที่จะกลับมาอีกครั้งก็เพียงพอแล้ว หากให้พูดถึงรีวิวภาพรวม ต้องบอกว่าเรื่องนี้ได้ครบทุกมิติ ทั้งเนื้อเรื่องที่ดีการแสดงที่ลึกซึ้งเพลงที่ไพเราะและภาพที่งดงามถือเป็นผลงานที่ควรค่าแก่การชมและจดจำ สุดท้ายนี้สำหรับใครที่กำลังรอคอยเรื่องราวความรักที่เต็มไปด้วยความรู้สึกจริง To the Moon and Back คือคำตอบที่คุณไม่ควรพลาดเพราะมันจะทำให้คุณเชื่ออีกครั้งว่า ความรักที่แท้จริง ไม่เคยหายไปไหน